เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ 9 วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้ววายุทธชุดที่ 4 ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาต่อกันที่ข้อ 35 กันเลย ข้อ 35 เนี่ยโจทย์ถามว่าจากพันธุประวัติหรือเพดดิกรีแสดงการสืบทอดทางพันธุกรรมของลักษณะด้อยที่มียีนควบคุมอยู่บนออโตโซม ถ้า 2 3 ก็คือคนนี้ แต่งงานกับคนที่เป็นเฮเทโรไซกัส โอกาสที่ลูกจะมีความผิดปกติเป็นเท่าใด แล้วโจทย์เนี่ยก็ให้เพดดิกรีมาเป็นประมาณนี้นะคะ และแต่ละ choice เนี่ยก็บอกว่าโอกาสที่ลูกจะมีความผิดปกติเนี่ยเป็น 0 1/2 1/4 1/6 และ 1/8 อ่ะ ทีนี้ข้อนี้เนี่ยวิธีการคิดคือเราต้องมาดูก่อนว่า ข้อนี้มันเป็นการสืบทอดทางพันธุกรรม ที่มียีนควบคุมอยู่บนออโตโซมด้อยใช่ไหมอ่ะเราเนี่ยก็ต้องเขียนจีโนไทป์ของแต่ละคนก่อนว่ามีโอกาสเป็นจีโนไทป์แบบไหนได้บ้างนะคะ มาดูที่ 1 1อ่ะ ยังไม่เอาดีกว่าขออภัยค่ะ มาดูที่คนที่มีความผิดปกติกันก่อน คือ 2 2 จากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า มันเป็นการสืบทอด ที่ยีนควบคุมเนี่ยมันอยู่บนออโตโซมด้อยใช่ไหมหมายความว่าอะไร หมายความว่า คนที่มีความผิดปกติเนี่ย คนที่มีความผิดปกติจะต้องมีจีโนไทป์เป็น A เล็ก A เล็ก ในขณะที่ถ้าคนปกติเนี่ย อาจจะมีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A ใหญ่หรือ A ใหญ่ A เล็กก็ได้ เพราะว่า A ใหญ่ A เล็กเนี่ย A ใหญ่มันจะข่ม A เล็กก็เลยแสดงออกมาเป็นปกติ แต่ว่าอาจจะเรียกว่าเป็นพาหะก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วภายนอกก็ดูปกติไม่ได้ป่วยเป็นโรคอะไร คนที่ป่วยเป็นโรคผิดปกติเนี่ยจะมีแค่จีโนไทป์เดียวก็คือ A เล็ก A เล็กนั่นเอง นั่นหมายความว่า 2 2 เนี่ยที่แรงเงาด้วยสีดำเขาผิดปกติใช่ไหม คนเนี้ยก็ต้องมีจีโนไทป์เป็น A เล็ก A เล็กแน่นอน ทีนี้เราย้อนขึ้นไปดูพ่อกับแม่ของ 2 2 ก็คือ 1 1 กับ 1 2 2 คนนี้ การที่ลูกเนี่ย มี จีโนไทป์เป็น A เล็ก A เล็กเนี่ยแสดงว่า ทั้ง พ่อและแม่เนี่ยก็ต้อง มี 1 ตัวจีโนไทป์1ตัวเป็น A เล็กถูกไหม แต่ ทั้งพ่อและแม่เนี่ยเป็นสีขาวแสดงว่าก็ยังเป็นคนปกติเป็นคนปกติแสดงว่าลักษณะภายนอกมันปกติ ก็คือจะต้องเป็น จีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็กแน่ๆA ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็กมันก็มีโอกาสจับคู่ที่ลูกออกมาจะเป็น A เล็ก A เล็กใช่ไหม ทีนี้โจทย์เนี่ย เขาถามถึง2 3ใช่ไหมคือคนนี้ว่าถ้าคนนี้ไปแต่งงานกับคนที่เป็น heterozygous โอกาสที่ลูกจะมีความผิดปกติเป็นเท่าไหร่ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้จีโนไทป์ของ2 3คนนี้หรือคนนี้ที่เขาถามถึงก่อนใช่ไหม เรามาพิจารณากัน ก็คือ สำหรับพ่อและแม่เนี่ย1 1และ1 2เนี่ย มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็กด้วยกันทั้งคู่ใช่ไหมเรามาลองจับคู่กันเอาตัวแรก จับคู่กับตัวแรกใช่ไหมก็ได้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ ตัวแรก จับคู่กับตัวหลัง ก็ได้เป็น A ใหญ่ A เล็ก ตัวหลังจับคู่กับตัวแรกก็ได้เป็น A ใหญ่ A เล็กแสดงว่า A ใหญ่ A เล็กเนี่ยเกิดได้2เหตุการณ์ A ใหญ่ A ใหญ่1เหตุการณ์ แล้วก็เหลือตัวสุดท้ายคือเอาตัวหลังจับคู่กับตัวหลังค่ะก็จะได้เป็น A เล็ก A เล็กซึ่งก็เกิด1เหตุการณ์ จะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทั้งหมด1บวก2บวก1เป็น4เหตุการณ์ใช่ไหมโดยมันมีโอกาสเป็น A ใหญ่ A ใหญ่เนี่ย1จากทั้งหมด4เหตุการณ์ หรือถ้าคิดเป็นความน่าจะเป็นคิดเป็นเศษส่วนเนี่ยก็จะได้เป็น1/4ในขณะที่ A ใหญ่ A เล็กเนี่ยมีโอกาสเกิด2จากทั้งหมด4เหตุการณ์ก็จะได้เป็น2/4และ A เล็ก A เล็กเกิด1จากทั้งหมด4เหตุการณ์ก็เป็น1/4นั่นเอง ทีนี้ กลับมาดูที่2 3คนนี้ คนเนี้ย เป็นลูกของ1 1และ1 2ใช่ไหมแต่ว่าแสดงออกลักษณะภายนอกเนี่ยก็ดูปกติ ซึ่งพี่บอกแล้วว่าคนที่ปกติเนี่ยอาจจะมีจีโนไทป์ได้2แบบคือ A ใหญ่ A ใหญ่และ A ใหญ่ A เล็ก คนนี้ก็เช่นเดียวกันอาจจะเป็นจีโนไทป์แบบไหนก็ได้ โดย คนนี้ถ้าเป็น A ใหญ่ A ใหญ่เนี่ยโอกาสที่จะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ก็คือ1/4ใช่ไหมตามที่พี่เขียนไว้ แต่ถ้าเป็น A ใหญ่ A เล็กเนี่ยโอกาสก็จะเป็น2/4 ทีนี้เรารู้แล้วว่า 2 3เนี่ยมีจีโนไทป์เป็นแบบไหน ต่อไปที่เราต้องมาดูเนี่ยคือเราต้องดูว่าแล้วถ้า 2 3เนี่ยไปแต่งงานกับคนที่เป็น heterozygous ลูกเนี่ยที่ได้จะมีจีโนไทป์เป็นแบบไหนบ้าง โดย 2 3เนี่ยมีจีโนไทป์ได้2แบบใช่ไหมเราก็ต้องคิดทั้ง2กรณีค่ะ มาดูกรณีแรกคือเป็น A ใหญ่ A ใหญ่กันก่อนดีกว่า กรณี1นะคะ 2 3เป็น A ใหญ่ A ใหญ่แต่งงานกับคนที่เป็น heterozygous แน่นอนว่าคำว่า heterozygous เนี่ยก็ต้องเป็น A ใหญ่ A เล็กอยู่แล้วทีนี้เรามาจับคู่กันว่าโอกาสที่ลูกจะมีจีโนไทป์เนี่ยเป็นได้กี่แบบ ตัวแรกจับคู่กับตัวแรกนะคะก็ได้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่โน้ตไว้ว่าเป็น1เหตุการณ์ เอา ตัวหลังจับคู่กับตัวแรก ก็ได้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่อีก1เหตุการณ์ เราเอาตัวแรกจับคู่กับตัวหลังบ้าง อันนี้ได้เป็น A ใหญ่ A เล็ก แล้วก็เอาตัวหลังจับคู่กับตัวหลัง ก็ได้เป็น A ใหญ่ A เล็ก อีก1เหตุการณ์ สรุปคือ เราจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยมันเกิดได้4เหตุการณ์ใช่ไหมเป็น A ใหญ่ A ใหญ่2จาก4นั่นก็คือ2ส่วน4 A ใหญ่ A เล็กก็เช่นเดียวกัน2จากทั้งหมด4เหตุการณ์ก็เป็น2ส่วน4แต่ ทั้งจีโนไทป์ A ใหญ่ A ใหญ่และ A ใหญ่ A เล็กในรุ่นลูกเนี่ย มันเป็นลักษณะที่ภายนอกเนี่ยเป็นคนปกติใช่ไหมเพราะพี่บอกแล้วว่า คนปกติเนี่ยจะมีจีโนไทป์ได้2แบบคือ A ใหญ่ A ใหญ่และ A ใหญ่ A เล็กนั่นแสดงว่าถ้า2 3มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A ใหญ่แล้วไปแต่งงานกับคนที่เป็น heterozygous เนี่ยลูกที่ออกมาจะ ปกติทั้งหมดเลยปกติ 100% ไม่มีใครที่มีลักษณะผิดปกติ แต่โจทย์เนี่ยเขาถามถึงลูกที่จะมีความผิดปกติ ดังนั้นกรณีที่1เนี่ยจึงไม่เข้าเกณฑ์เลยเราก็ ตัดกรณีที่1ทิ้งไปเราก็ไม่ต้องไปสนใจเรามาลุยต่อ กับกรณีที่2กันเดี๋ยวเรามาดูว่า ถ้า 2 3เนี่ยมีจีโนไทป์เป็นแบบนี้เนี่ยแล้วแต่งงานกับคนที่เป็น heterozygous โอกาสที่ลูกจะมีความผิดปกติเป็นเท่าไหร่นะคะ มาดูกรณีที่2 3จีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็ก แล้วก็แต่งงานกับคนที่เป็น heterozygous นะคะ มาจับคู่กันเอาตัวแรกจับคู่กับตัวแรก ก็ได้เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ค่ะ1เหตุการณ์นะ ต่อมา ตัวแรกจับคู่กับตัวหลัง ได้เป็น A ใหญ่ A เล็ก ตัวหลังจับคู่กับตัวแรก ก็ได้เป็น A ใหญ่ A เล็กรวมทั้งหมด 2 เหตุการณ์ แล้วก็ สุดท้ายเลยเอาตัวหลังจับคู่กับตัวหลัง ได้เป็น A เล็ก A เล็กอีก 1 เหตุการณ์ มาดูกัน ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดได้ 4 เหตุการณ์ใช่ไหม โดยที่มีโอกาสเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ 1 จากทั้งหมด 4 เหตุการณ์ คิดเป็นเศษส่วนก็ได้เป็น 1 ส่วน 4 ส่วน A ใหญ่ A เล็ก เกิด 2 จากทั้งหมด 4 เหตุการณ์ คิดเป็นเศษส่วนก็ได้เป็น 2 ส่วน 4 และ A เล็ก A เล็กเนี่ยก็เกิดได้ 1 จากทั้งหมด 4 ก็คิดเป็น 1 ส่วน 4 นั่นเอง แต่ทีนี้ เมื่อกี้พี่บอกไปแล้วว่า ถ้าจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A ใหญ่หรือ A ใหญ่ A เล็กเนี่ย มันจะแสดงลักษณะ ปกติไม่ได้เป็นโรคใช่ไหมอ่ะ จะมีจีโนไทป์แบบเดียวที่เป็นโรคนั่นก็คือ A เล็ก A เล็กนั่นเอง อ่ะเพราะฉะนั้นเราได้แล้วว่า ลูกที่มีความผิดปกติเนี่ย โอกาสเกิดก็จะเป็น1ส่วน4แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ย กรณีที่2เนี่ยเราคิดเป็นกรณีที่2 3มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็กใช่ไหมอ่ะ A ใหญ่ A เล็ก ซึ่งเราโน้ตไว้แล้วว่า ความน่าจะเป็นของการที่2 3หรือคนเนี้ยจะมีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็กเนี่ยมันเป็น2ส่วน4เราต้องเอา2ส่วน4ตรงเนี้ยมาคิดความน่าจะเป็นด้วยอ่ะ โอกาสที่2 3จะมีจีโนไทป์แบบเนี้ยเป็น2ส่วน4และโอกาสที่ลูกจะมีความผิดปกติเป็น1ส่วน4วิธีคิดก็คือ เราจะคำนวณ ความน่าจะเป็นโดยใช้กฎการคูณค่ะ ก็คือเราจะนำความน่าจะเป็นที่2 3มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็กเนี่ยก็คือ2ส่วน4มาคูณกับความน่าจะเป็นที่ลูกจะมีจีโนไทป์เป็น A เล็ก A เล็กซึ่งมีความผิดปกติเนี่ยก็คือ1ส่วน4มาคูณกัน อ่ะมันก็จะได้เป็น2ส่วน16ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำก็ได้เป็น1ส่วน8ใช่ไหมอ่ะสรุปแล้ว โอกาสที่ ลูก ที่เกิดจาก2 3ไปแต่งงานกับคนที่เป็น heterozygote เนี่ยก็เลยเท่ากับ1ส่วน8นั่นเองค่ะ อ่ะซึ่งมันก็ตรงกับ choice ข้อ5ดังนั้น35ก็เลยตอบข้อ5นะคะ อ่ะมาทบทวนกันอีกรอบนะก็คือสำหรับข้อนี้เนี่ยน้องๆต้องดูก่อนว่าโจทย์เนี่ยเขากำหนดมาว่า pedigree เนี้ยการถ่ายทอดทางพันธุกรรมแบบเนี้ย มันควบคุมโดยยีนบน ออโตโซมหรือยีนบนโครโมโซมเพศและเป็นยีนด้อยหรือยีนเด่น อ่ะ แล้วต่อมาเราก็มาหาจีโนไทป์ที่เป็นไปได้ของ ของ สิ่งที่โจทย์ถามถึงของคนที่โจทย์ถามถึงโดย เราจะไล่หาจีโนไทป์จากคนที่ผิดปกติหรือคนที่เราสามารถระบุจีโนไทป์ได้ชัดเจนก่อนแล้วเราก็ไล่ไล่ไล่ไปเรื่อยๆหาโอกาส ที่ คนที่เราสนใจเนี่ยว่าจะมีจีโนไทป์ได้กี่แบบเป็นเท่าไหร่อ่ะแล้วถึงจะไปคิดว่าถ้าเขาแต่งงานกับคนเนี้ยโอกาสที่ลูกจะมีความผิดปกติเนี่ยเป็นเท่าไหร่โดย คิดแบบนี้เลยแบบจับคู่อย่างนี้ก็ได้อ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการคิดในข้อ35นะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
กด subscribe แล้วให้กินคำนึง